ใครอยากเห็นแดน สิบเอ็ด ห้องประหารชีวิตเรือนจำกลางบางขวาง แป๋วไปดูมาแล้วค่ะ ขนลุกมากจริงๆค่ะ ที่นี่เป็นแดนประหารชีวิตหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ นักโทษทุกคนที่ต้องคดีโทษประหารชีวิต ถ้าหากฎีกาตกค่ะ จะต้องมาประหารชีวิตที่นี่ที่เดียวค่ะ ข้างในค่ะ มีสองห้องด้วยกันยังคงเหลือไว้ให้เห็น ห้องแรกนะคะ เป็นการประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า ผ่านการยิงเป้ามาแล้ว สามร้อยสิบเก้า คนค่ะ เรายกเลิกการยิงเป้าไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ แต่ว่าร่องรอยการยิงเป้ายังคงเหลืออยู่ไว้ที่หลักประหาร จะมีกระสุนถากไปที่หลักประหารนะคะ ซึ่งก็จะมีเศษซากการประกอบพิธีกรรมหลงเหลือไว้อยู่ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้คนเข้ามาดูกันนะคะ แล้วก็อีกห้องหนึ่งเป็นห้องประหารชีวิตที่ปัจจุบันเราใช้อยู่ค่ะ เป็นห้องประหารชีวิตด้วยการฉีดยา ฉีดสารเคมีเข้าไป ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราประหารชีวิตด้วยการฉีดยาไปทั้งหมด เจ็ด คนด้วยกัน คดีที่มีการประหารชีวิตก็เป็นคดียาเสพติดเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ มีครั้งหนึ่งทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์บอกว่ามีการประหารชีวิตพร้อมๆกันถึง สาม คนด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งการประหารชีวิตทั้ง สาม คนถือว่าเป็นการประหารชีวิตจำนวนมากครั้งเดียวที่เกิดขึ้นกับการใช้ยาในการประหารชีวิตค่ะ สำหรับขั้นตอนในการประหารชีวิตนะคะ คือผู้ที่เป็นผู้ต้องขังเนี่ยจะไม่รู้ตัวเองเลยค่ะว่าจะถูกประหารชีวิตวันไหนแต่เมื่อฎีกาตกขึ้นมา หมายถึงว่าการพระราชทานอภัยโทษเนี่ยไม่สำเร็จนะคะ พวกเขาจะต้องถูกคุมขังไว้ที่แดนสองแล้วก็แดนห้าค่ะ เมื่อฎีกาตกก็จะถูกควบคุมตัวมาที่แดนสิบเอ็ด มาที่แดนสิบเอ็ดเนี่ย คนปกติก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นแดนอะไร สำหรับผู้ที่ถูกคุมขังเป็นนักโทษ เขาก็จะรู้ตัวค่ะว่า ถ้าหากเจ้าหน้าที่คุมขังเนี่ยไปควบตัวมาในระหว่างที่ต้องขึ้นเรือนนอนแล้ว ก็คือในเวลาบ่ายสองโมงครึ่ง หลังจากนั้นถ้าถูกควบคุมตัวมาแล้ว ก็จะรู้ชะตากรรมนะคะว่าจะต้องถูกประหารชีวิต พวกเขามีสิทธิ์ในการที่จะได้ทำกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้องขอในเรื่องของอาหารการกินมื้อสุดท้ายอยากกินอะไร ได้หมด ถ้าเกิดว่าไม่เกินความจำเป็น ไม่เกินความสามารถของเจ้าหน้าที่ ต่อโทรศัพท์หาญาตินะคะ หรือแม้แต่ทำพินัยกรรม หรือแม้แต่จะได้ขอพระมาเทศน์เพื่อที่จะฟังบทสวดมนต์ในการที่จะสงบจิตใจก่อนที่จะเข้าไปห้องประหารชีวิต อันนี้ก็ได้หมดนะคะ ถือว่าเป็นการทำบุญครั้งสุดท้ายของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่จะมีต่อผู้คุมขังผู้ต้องโทษประหารชีวิตค่ะ หลังจากนั้นก็จะเดินทางเข้าไปสู่ที่ห้องประหารชีวิต ก็จะมีการฉีดยานอนหลับเข้าไปก่อนครั้งแรกเข็มแรก เข็มสองเป็นยาคลายกล้ามเนื้อค่ะ เข็มที่สามก็จะเป็น สารเคมีนะคะหลังจากที่สิ้นลมหายใจศพก็จะถูกเก็บไว้ที่ห้องประหารชีวิตไว้ก่อนหนึ่งคืนค่ะ ตอนแรกแบบก็คิดว่าศพจะไปไหนต่อญาติต้องนำรถตู้มารับไหมไม่เลยค่ะ ศพจะถูกส่งไปยังที่วัดแพรกใต้ รั้วติดกับเรือนจำเลยค่ะ จะมีประตูสีแดงเป็นสัญลักษณ์บอกไว้นะคะ ว่านี่คือเป็นประตูส่งศพ ศพก็จะถูกผ่านไปยังที่รั้วนี้ แล้วก็จะไปที่วัดแพรกใต้ แล้วก็ญาติจะไปทำพิธีประกอบพิธีกรรมทางศาสนาค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการประหารชีวิต แล้วก็ขั้นตอนการส่งศพที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ซึ่งไทยค่ะตอนนี้เป็นหนึ่งในห้าสิบห้าประเทศที่ยังคงโทษประหารชีวิตไว้อยู่นะคะ แม้ว่า หนึ่งร้อยสิบสอง ประเทศเขาจะยกเลิกโทษประหารชีวิตไปแล้วค่ะ